มาแล้ว เป็นอย่างมันคือเป็นแบบนี้ มันคือวุ่นวายแบบนี้ พี่บอกให้เจ้าขาพี่ เพื่อแลกกับชีวิตของลูก เจ้ายังคือว่าฆ่าพี่ บอกว่าลูกพ่อ จิตดีๆกันลูกพ่อจะพาเจ้าไปหาหมอ พ่อว่าลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าข้า ความวุ่นวายทั้งหมด ที่มันเกิดขึ้นกับเมืองของเรา
พ่อว่าลูก
มันเป็นเพราะความมักใหญ่ไฟสูง ของทะเยอทะยานของเราทุกๆคน
พ่อว่า
เทื่อนี้คงเป็น เทื่อสุดท้ายที่ผมฉันที่ได้มา
ลูกจะบอกแบบนั้น จะไปอยู่กับพ่อกับแม่นะลูก
ภควาหลาน
และ ขอร้องทั้งสองพระองค์ว่า เสด็จพ่อเสด็จแม่อโหสิกรรมให้ทุกๆคน และขอให้ความเลวร้ายทั้งหมดที่มัน เกิดขึ้นกับเมืองของเรา มันจบลงไปพร้อมกับชีวิตของผมฉัน
ภควา หลาน
พ่อเสด็จแม่
ภควา ภควา ภควาหลานกู หลาน เออตายย้อนกู
กลับขึ้นมาหาแม่ก็ลูก เขาว่าลูกพ่อ ในที่สุด ลูกต้องมาจากพ่อกับแม่ไป เขาว่าลูก
พี่จักรวาล พี่เฮ็ดได้จังไหน พี่ฆ่าลูกของมาลา ฆ่าหลานของตัวเอง พี่เฮ็ดได้จังไหน
ซื้อว่าบักจักรวาลคนนี้มันคนสัว สัวมาตั้งแต่เริ่มต้น ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูง อยากได้อยากดี
มีแต่ความโลภกิเลสตัณหา อยากได้อยากดีบ่เบิ่งเจ้าของ สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดกับแผ่นดิน สุดท้ายชีวิตก็ตกต่ำ กระทำการสามารถ สัวซา ฆ่าหลานด้วยมือของตัวเอง เหนือหัว สั่งประหารชีวิตหม่อมฉันได้เลยพระเจ้าค่ะ หากหม่อมฉันยังมีชีวิตอยู่ ความเลวร้ายทุกอย่างคงจะบ่จบ หม่อมฉันพร้อม ที่จะรับโทษ
ราชครูจักรวาล เราเสียใจมาก กับสิ่งที่เจ้าทำ บ่สมที่เราไว้ใจเจ้าทุกอย่าง ตั้งแต่พวกเจ้าย่างก้าวเข้ามาบ้านเมืองของเรา มีแต่ความวุ่นวายตลอดเวลา เพราะเป็นแผนการของพวกเจ้า ได้ เจ้าทำกับเราได้ เรา ก็ทำกับพวกเจ้าได้คือกัน